ดึง อัปเดตนะคะ
บ้านเบอทานาลี อี พี สองค่ะ
โอเค
เปิดไปเลย ไม่ต้อง
ประตูเข้าบ้าน
ไม่ต้องช้าจ้า ประตูบ้านจ้า
อันนี้มันน่าจะเปิดได้เนาะ น่าจะตัดออกแล้วก็เปิดเข้าไปได้
ไม่ต้องค่ะมันยากจ้า
นี่ทางเข้าบ้าน
นี่คือห้องนั่งเล่นและนี่คือ นี่คือห้องเก็บของเล็กๆน้อยๆจ้า อันนี้นั่งได้นะ เพราะว่ามันเหนียว
ประตูเข้าบ้านนะจ๊ะ
อันนี้นะจ๊ะ นั่งได้
อืม
นี่ อันนี้ก็นั่งได้
เห็นไหม
อันนี้ทอมแอนเจอรี่ที่ นั่นแหละค่ะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงมันหรอก
โบนัสอย่าทำให้มันสั่น ไม่ต้องไปกระดิกมันมากมันสั่น
อันนี้ห้องครัว
อืมโบนัสมันบัง มือโบนัสบัง อืม มันคือเป็นสะท้อนแสงสิวะ
เพราะมันคือเทป
อืมอย่างเงี้ย โอเค
อันนี้ห้องน้ำนะจ๊ะ
ไป
แต่ว่ามันมีผ้าเช็ดตัว แต่ว่าผ้าเช็ดตัวอยู่ห้องนอนก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ นี่จ้ะชุดเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่ายมันถ่ายใหม่จ้ะ เพราะว่า เพราะว่านั่นแหละ ไม่ต้องรู้หรอก นี่จ้า ฝักบัวจ้า ฝักบัวไร้สาย แต่ก็ยังมีอยู่
อืม
นี่สบู่เป็ดที่ทุกคนต้องใช้ตอนเด็กๆ
อืม
แต่ไม่รู้เหมือนกันจ้าว่าเคยใช้ไหม
อืม อืมฮึ
มาจ้า ใส่ก่อนเลยจ้า
อาบเสร็จละ
ไม่ต้องเช็ดอะไรทั้งนั้น
ต่อไป
ห้องนั่งเล่นที่ขาวจั๊วะ
มี ขึ้นไปบนบ้าน
ขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เจอนี่ไงผ้าเช็ดตัว นี่ไงก็นอนได้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ก็เปลี่ยนแปลงอยู่นิดนึง
เดี๋ยวโบนัสอย่าอย่านะอย่าเพิ่งเร็ว อืม
นี่จ้า
มันสะท้อนแสงอะ
อัน ไม่เป็นไรจ้า สะท้อนไม่เป็นไรคุณดูเห็นอยู่ ไม่ต้องใส่รองเท้าจ้า
ไหนชุดเสื้อผ้า
โบนัสค่อย ๆ ไป
อืม
ชุดเสื้อผ้าค่ะฮะ ชุดเสื้อผ้าเนาะ นี่จ้า
ผ้า
มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นจ้า
อื ม
นี่จ้า ถอดชุดถอดเสื้อได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ตัวนี้ชื่อคณะค่ะ
โบนัสมือออกก่อน
ตัวนี้ชื่อคณะมาจากตัวละครอนิเมะที่ชื่นชอบ
อ๋อ ชิงช้า
แต่ว่าถอดชุดถอดรองเท้าได้หมดเลย มีบ้านน้องด้วยนะ นี่จ้า อันนี้นะคะกำลังเดินทางไปบ้านของน้อง นะคะ ต้องเดินผ่านสวนสาธารณะ แล้วก็ตลาดจ้ะ คนก็นิ่งเหมือนเดิม เออยุงกัดคางค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ฆ่าสัตว์ค่ะ
เราบริจาคเลือดค่ะ
บ้านเพื่อน
โอ้ ไม่ใช่ อันนี้ ยังเพื่อนไม่อยู่นะคะ ก็ผ่านไปค่ะ อันนี้พี่แป้งซีบิง ใครรู้จักก็มิ้นมาด้วยนะคะ ติดลิขสิทธิ์ไหมคะ แบบไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็รีบไปค่ะ นี่ค่ะ
อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้สั่งซื้อ อ่างกุชชี่นะจ๊ะ อ่างกุชชี่นั่นแหละจ้ะไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าก็เดินเข้าบันไดมาเลยจ้า นี่ค่ะห้องนอนเพื่อนนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ห้องของน้องค่ะบ้านของน้องอยู่อีกบ้านหนึ่งจ้า
อ๋อนี่ยังไม่ได้แต่ง
นี่จ้าอันนี้ไว้ ปิกนิกค่ะไว้ปิกนิก
เวลาถ้าไปไล่ขายทุเรียนบ่
นะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้า
ถ้าน่าจะขายได้อยู่เลย
อันนี้นะจ๊ะเป็นบ้านของน้อง
ขายบอกฉันจะกินเองดอก
บ้านของน้องนะจ๊ะ
อืม
บ้าน หนึ่งสี่สองศูนย์นะจ๊ะไปกันเลย
อืม อันนี้
อุ้ย
โอ้ทำเยอะขึ้นมากเลยต้น
นี่จ้าอันนี้อันนี้ห้องครัวของน้องค่ะอันนี้ตู้เย็นเปิดได้
อ๋อฮะ ว้าว ตู้เย็น
ไม่
<laughs>
ตู้เย็นนะคะ
ว้าวไม่ไม่มีอะไรน่าจะมีอะไรในตู้เย็นจะว้าวว้าวมากเลยนะ
น้องเขากินหมดแล้วจ้ะ
แบบติด ติดคนนี้เป็นใครเนี่ยอ๋องั้นเปิดตู้เย็น
อันนี้ คนนี้ก็เบอร์ทานาลีค่ะ อันนี้ร่างมังกรของน้องค่ะ
อืม นี่เข้าไปได้ไหมอ่างเนี่ย
เข้าได้ค่ะแต่ว่ามัน แต่ว่าน้องต้อง ถอดเสื้อก่อนค่ะอันนี้ก็ฝักบัวเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีโมจิค่ะเป็น เขาเรียกว่าแชมเอ้ยสบู่เหลวอีโมจิแบรนด์ดัง อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนน้องแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ต้องดูหรอกค่ะเดี๋ยวอย่า
หมดแล้วเหรอ
มันจะเป็นทะเลนะคะก็ยังก็ยังไม่ได้ระบายสีนะคะ
หมดแล้วเหรอ อือฮึ ดีที่บานติดทะเลอ่ะ
อย่า อันนี้มันไม่ดีไม่ต้อง
อ่ะโอเค จบแล้วเหรอ
จบแล้วจ้า
โอเคอ่ะ
บายบายจ้า
โอเค เปิดไปหน้าที่มันดูน่ารักหน่อย
หน้าที่ดูน่ารัก
หน้าที่วาดใหม่นะ สวนสาธารณะก็ได้ อ่ะโอเคค่ะสำหรับ ช่วงนี้ก็
อันนี้พี่อูจุนนะคะรู้จักไหมคะพี่อูจุน
อืมไม่รู้จัก
อูจุนไฮเอ็นค่ะ
อืม
กำลังต่อจิ๊กซออยู่แต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามาถ่ายคลิปหรือเปล่ามาทำ
โอเค
challenge อะไรพวกนั้นนะคะเพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่อูนะคะ
โอเคค่ะอ่ะ
กินไฮโยเจลลี่ได้ด้วยนะคะ
อ่ะโอเคอ่ะไปลาก่อน
แล้วก็กินไฮเอ็น stick มาแล้วจ้าอร่อยมากๆเลยอย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะคะเพราะว่าพี่อูตัวยงจ้า แต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรแต่ก็พูดไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะไว้มาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะพบกับ
เอา นี่ค่ะบ๊ายบายเอา
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะไปกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ